ใส่ตอนไหน
ตอนหญ้ากำลังได้ส่ำนี้
แม่นครับ ลูกเบี้ยหญ้า หญ้ากำลังน้อยๆ มันค่อยจั่งตายดี คันใหญ่จั่งซี้ก็บ่ปานใด <laughs> ครับผม คือสำหรับตัวของคาลาริสนะครับ คาลาริสเป็นสารคุมค่าเนาะ มันก็จะมีสารสองตัวบวก ตัวแรกก็จะเป็นมีโซไทโอนบวกอาราซีน นี่ ตัวนี้คือชื่อสามัญของมัน ชื่อสามัญของมัน นี่นะครับ มีโซไทโอนกับอาราซีนเนาะ จะเป็นสารสองตัวที่บริษัทจับมิกซ์กันมาให้เรียบร้อยแล้ว เฮาบ่ต้องไปซื้อแยก บ่ต้องไปซื้อฆ่ากับคุมมาบวกกัน แต่ตัวนี้คือเขาบวกมาให้ในขวดเดียวแล้ว ก็คือเฮาสามารถเทลงน้ำปุ๊บ คนๆๆ ฉีดได้เลย บ่ต้องไปผสมให้ยุ่งยากครับ สำหรับตัวของคาลาริส หญ้าที่มันจะได้ก็จะได้ทุกหญ้าครับ พวกลูกเบี้ยหญ้า บ่ว่าจะเป็นหญ้าใบแคบใบกว้างต่างๆ นะครับ ที่เขาฉีด แต่จะบ่ได้พวกหญ้าขอบป่องเนาะ หรือเป็นหญ้าเครือ ตัวนี้จะบ่ได้ มันจะได้แค่ใบมันน้อยๆ แล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ มันบ่ได้แบบเหง้าแห้งตายเหมือนกับพวกไกลโคเซตหรือกลูโฟซิเนตนะครับผม สำหรับตัวคาลาริส คันเฮามีเครือหลาย เฮาก็สามารถบวกตัวของยาบริษัทอื่นก็ได้ ที่เป็นเหมือนกับพวกสตาร์เลนพวกนี้ครับ ที่ว่าฆ่าเครือเถาได้ เฮาสามารถบวกกันได้ แล้วก็ฉีดทับข้าวโพดได้เลย บ่มีปัญหาครับผม สำหรับตัวของการฆ่าหญ้า ผมก็มีประมาณนี้เนาะ ของคาลาริสยาฆ่าหญ้า มีคำถามบ่ครับบัดนี้ มีผู้ใดมาฉีดแล้วบ่ตาย มีบ่ครับ
ฉีดบ่ตาย ฉีดบ่เป็น
ฉีดบ่ตายหรือฉีดบ่เป็นว่าซั่น ก็เหมือนตัวของคาลาริสเนาะ เหมือนที่เขาว่าเนาะ หลักๆ บ้านเฮานี่คือเน้นเบิ่งหญ้านะครับ เป็นหลักเนาะ ผมจะบ่ต้องนับมื้ออายุข้าวโพดก็ได้ครับ ถ้าเฮานับมื้ออายุข้าวโพด ข้าวโพดจะเป็นประมาณ V เคยเรียกว่า V1 ถึง V3 ครับ ประมาณนี้ เฮาสังเกตหญ้าดีกว่า 2 ถึง 3 ใบ ประมาณนี้ เกินนี้ก็ได้ 5 ใบก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้ไปปุ๊บ มันก็ต้องใส่ยาหลายขึ้นนะครับ ถ้าเฮาใส่แบบปกติเลยก็คือ 1 ขวดต่อ 2 ไร่เนาะ หรือบางคนก็ถ้าหญ้าน้อยแน่ก็ได้ 3 ไร่ เพิ่มมาประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวของคาลาริส มีคำถามบ่ครับ ผมบอกเร็วไปบ่
เอาเคล็ดลับให้เพิ่นนะ เคล็ดลับวิธีการพ่นคาลาริสต้องรดน้ำก่อนเด้อครับ ต้องให้ดินมันซุ่ม
แม่นครับ ต้องให้ดินมันมีความชื้นเนาะ ก็คือคุณภาพของมันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือการ คือว่าเฮาดินมันมีความชื้นเนาะพี่แสน แล้วบัดนี้ก็คือการกระจายตัวของยาน่ะ มันจะดีขึ้น ครับผม ก็คือเอาง่ายๆ คือเฮาหยอด ถ้าเฮาหดน้ำแล้วปุ๊บจังซี่นะครับ หรือเฮารอหญ้ามันขึ้นบ่ ถ้าเฮาสิฉีด เฮาพรมน้ำก่อน หดน้ำไว้มื้อหนึ่ง ให้มันข้ามมื้อ มันยามแลงเฮาฉีดเลย ฉีดทับพาได้เลยครับ มันสิเละตีนบ่วะ <laughs> เฮาก็รอ ก็คือเฮาบ่ต้องให้เปียกแฮงนะ พุ่มๆ แม่นครับ พอให้มัน คือพอมันชุ่มๆ นะครับ มีความชื้นจักหน่อย อันนั้นก็ได้ครับผม ถ้าดินมันมีความชื้นมันก็จะ การทำงานของยามันก็จะดีขึ้นนะครับผม แม่น ข้างหลังหลับหรือเปล่าครับ มีคำถามบ่ครับ